ไก่ย่างไปไปตรงกลางเลย
เราจะตรงนี้เป็นที่ของ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เอออะไรก็ได้ เล่นไงวะ
เอ้า เอาไก่ย่างให้กลับบ้าน
อ่ะเร็วๆขยับเจ๊เจ๊เขาสั่งแล้ว
ไก่ย่างมีชนกันอ่ะสองสาม
ไก่ย่าง
เอาใหม่ไม่บอกเสียง
อ้าวต้อง
งั้นให้แยกไปตามซอย
อาจารย์ตามซอยเลยค่ะ การซอยหนูมีคนเดียว
ซอยหนูมีคนเดียวงั้นหนูก็อยู่ซอยนั้น เอกพล
ผมอยู่ซอยนี้ครับ
พาพรสามคนเรียงแล้วแถวนี้จะได้ขยับ เรียงไปนู่น ไม่เอานะนวัดอยู่ข้างหน้า
หนึ่งมาหนึ่ง
อ่ะรถจะลินขยับไป ขยับขยับ พอยัง
กูเป็นหลีเนี่ย
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
พอพอหรือยังครับคุณพี่
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เยี่ยม
ไก่ย่าง หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานายธวัฒน์มาอยู่แทนพี่พร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหมอย่าจ้องมากนะ
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไก่ย่างยังไง
ไก่ย่าง
เยี่ยม
ทำอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่คุณเต้นอ่ะ
ฮะ
ทำกินแล้วได้ไม่เต้น หนึ่งสองสาม
ไก่ย่าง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  มา
ขอร้องว่าอีกรอบเลย
ไอ้หน้าคนไงก็หัวเราะ
เออเนี่ย
ได้ตัวเดียวเองได้ตัวเดียวอ่ะขายกินออกที่ตัวเดียวอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสอง
ไก่ไข่ออกเลย
ไก่ย่าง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 ถูกเผา
มันจะไม่เสีย
มันจะไม่เสีย เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
อ่ะอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ดี
ได้ได้ได้ ร้องไม่เป็น
เอาสองรอบนะ
เอาเป็ดเร็วไปอ่ะ โรตีเป้ยโรตี
เป็นยังไงอ่ะ
โลหนึ่งสองสามโรตี
แผ่นใหญ่ๆแผ่น
อย่างนี้เลย